ก็วันนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับ มาศูนย์บริการยางTIMSUNสาขาเชียงใหม่นะครับเนี่ยตอนนี้ผมก็กำลังหาร้านอยู่นะ อันนี้อุโมงค์สุดท้ายเลยใช่ไหมครับ อ๋อ ขวามือเนี่ยมันคืออุโมงค์ฮะ พอขึ้นอุโมงค์มา ชิดซ้ายเลยนะครับ อยู่ซ้ายมือจากทางออก 500 เมตรนี่ไงฮะ ศูนย์บริการยางทิมสันใช่ไหมใช่ไหมใช่เว้ยนี่ไงฮะ ปึ๊บโอ้โห มีใครอยู่ไหมเนี่ย จะเปลี่ยนยางพอดีฮะ เดี๋ยวจะกลับไม่ถึงกรุงเทพแล้วเนี่ย ขออนุญาตเข้าไปเนี่ย โอ้ ร้านใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราจะมาดูร้านกันว่าที่เชียงใหม่นี่ จะเป็นยังไง เปลี่ยนยางหน่อยครับ อาชมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมลงดอยมาพอดี ยางเวฟมันแตกแล้วเดี๋ยวจะให้เปลี่ยนยางหน้ากับยางหลังให้หน่อยพี่
จะเปลี่ยนเลยไหม
ได้ เปิดกี่โมงนี่พี่มาร์ค
เปิด9 โมงครับ
เปิด9 โมง เมื่อกี้ผมเลยนะกลับรถตรงนู้นมา
กลับรถสี่แยกใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าไม่ลงอุโมงค์อ่ะถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะตรงแยกอ่ะมันมีที่กลับรถ
อ่าฮะก็คือถ้าเรามาจากกรุงเทพเนี่ยมาตรงมาอันนี้คืออุโมงค์สุดท้ายแล้วไหมพี่
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วเนาะแล้วก็ชิดซ้ายมานี่ก็เจอร้านเลย
ใช่พอขึ้นอุโมงค์มาก็นี่เลยออกตรงนี้เลย
โอเคครับแปลว่าผมนี่หลงทาง
แนวแบบนี้ คือถ้าเกิดว่าเป็นแนวนี้กับแนวนี้ มันก็จะเป็นแก้มเตี้ยแต่เน้นบรรทุกเน้นอะไรก็จะเป็นแนวพวก663 677โอเคงั้นเดี๋ยวเอา692ลายสปอร์ตตัวนี้ไปดี
ได้พี่ ก็คือตอนนี้TIMSUNนี้ก็มีรังสิตบางแคสมุทรปราการแล้วก็เชียงใหม่นี่ก็เป็น4ที่แล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็ศูนย์บริการนี้ค่อนข้างที่จะควบคุมนะครับ เดี๋ยวให้พี่มาร์คจัดการถอดล้อ อันนี้ก็เป็นลายไฟเหมือนกันใช่ไหมพี่มาร์ค
ใช่ครับ แต่ของเราจะมี ลายตรงนี้จะดีกว่าตัวนั้น
อ๋อ
เวลา เราขึ้นทางต่างระดับ ตรงนี้เขาจะปีนขึ้นไปได้ง่าย
ใช่ ยางอะไรไม่รู้แต่ผมขี่มาเนี่ยมันปัดนะเวลาขึ้นเส้นจราจรนะพี่
เป็นที่เนื้อยาง เป็นที่เนื้อยางไม่ได้เป็นที่ลาย
เป็นที่เนื้อยางเนาะ
ใช่ถ้าเนื้อยางไม่ดีเวลามันขึ้นอะไรเงี้ยมันจะลื่น
อ่า
แต่ถ้าเนื้อยางดีเขาจะจิกขึ้น
ฮะ อืมฮะ
ซึ่งยางของเรา ดีทุกตัวครับง่ายๆเลยถ้าเกิด ยางใครขึ้นไปแล้วเนี่ยเกิดอาการดิ้น
อ่า
หรือว่าสะบัดเนี่ยแสดงว่ายางคุณภาพไม่ดีแล้ว
ฮะ คุณภาพไม่ดีแล้วแต่ว่าTIMSUNเนี่ยรับประกันแน่นอน
ขึ้นไปไม่ดิ้นแน่
<laughs> จากการใช้งานจริงๆจะล่องลึกขนาดไหนก็ไม่ปัดนะ
คือถ้าเกิด คนเคยใช้งานจริงเขาจะทราบตรงนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็เลยต้องแบบฝากประชาสัมพันธ์บอกเพื่อนๆบอกคนรู้จักให้ลองใช้ดู
อ่าฮะ
ครับว่ายางดีอ่ะ ยังมีอยู่ ขอให้เปิดใจกันนิดนึง
นี่เดี๋ยวผมจะเอาไป test ผมจะวิ่งลงเขาให้ดูเลยเนี่ย
ได้ครับ
<laughs> แต่ผมวิ่งได้แค่60รถตัดที่60โอ้
เขา safety ครับให้ปลอดภัยอย่าขับรถเร็ว
อ่า <laughs> เวลาเปลี่ยนล้อเล็กเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้เครื่องถอดที่เป็นเครื่องใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่แบบนี้จะง่ายกว่า
แบบนี้ก็คือถอดมือไปเลยเครื่องใหญ่ๆที่เราเห็นประจำที่ร้านเนี่ยก็จะถอดพวก
บิ๊กไบค์หรือว่า NMAX หรือว่าที่เป็นล้อ12อะไรเงี้ย
NMAX ได้
จะใช้เครื่อง
โอ้เติมลม ซื้อ ช่วงปีใหม่นี่นักท่องเที่ยวเยอะไหมพี่เห็นมอไซค์มาเที่ยวเยอะไหมเชียงใหม่
มอไซค์เยอะนะครับ
เยอะฮะ
ทั้งที่นี่แล้วก็น่ามาจากที่อื่นด้วยกรุงเทพด้วยเลย
อ่า
ก็เห็นมีบิ๊กไบค์อะไรมาเยอะ
อันนี้คือเติมให้ผมเท่าไหร่พี่มาร์ค
ก็เติมไป32 36ให้ไปนวดยางดูก่อนครับ
ต้องไปนวดถ้ามันแข็งเราค่อยปล่อยออกได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่า
ถ้ารู้สึกว่าอ่อนเราก็ไปเติมเพิ่ม
อ่าฮะครับ
อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนละ
ลายสวยแล้วเนี่ย มันรถมันจะเขอะๆหน่อยนะพี่นะ
รถเกิดไม่เป็นไรครับขอให้ยางดี
<laughs>
ก็พาเรากลับบ้านอย่างปลอดภัยได้
ครับผม จะบอกว่ายางนี่หอมมาก <laughs> อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่มาร์ค
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณมากโอกาสหน้าเดี๋ยวมาเที่ยวเชียงใหม่เดี๋ยวมาแวะหาเด้อ
ได้ครับ
แล้วจะกลับไป กรุงเทพไหมเนี่ย
ไม่แล้วครับอยู่นี่แล้วครับ
หรือติดใจเชียงใหม่แล้ว
ใช่ แต่กลายเป็นคนเชียงใหม่แล้วครับ
<laughs> ออกจากการเป็นคนเชียงใหม่หาแฟนที่เชียงใหม่เลยนะ
อันนี้ก็แล้วแต่โอกาสแล้ว
<laughs> ตอนนี้เสร็จแล้วฮะพี่มาร์คเปลี่ยนยางให้เราเรียบร้อย ตอนนี้เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องยางแตกแล้วฮะ เดี๋ยวก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณช่างมาร์คนะครับ ที่เปลี่ยนยางให้ผมนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมาเที่ยวร้าน
ครับยินดีครับ
นะครับเพื่อนๆคนไหนจะมาเปลี่ยนยางก็แวะเข้ามา ที่เชียงใหม่นะครับ มันอยู่ช่วงไหนนะ พี่มาร์ค
ก่อนถึงเมย่า1 กิโลครับอยู่ฝั่งตรงข้ามพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงใหม่
โอเคตามนั้นนะครับ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ใครอยากมาใช้บริการก็ลองแวะเข้ามานะครับ
ครับ
ใครที่อยู่เชียงใหม่แล้วก็ใกล้เคียงเนาะ ตอนนี้TIMSUNก็มี เชียงใหม่ รังสิตบางแค แล้วก็สมุทรปราการที่น้ำแดงนะครับ ก็มีสี่ที่ใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปใช้บริการกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มาร์คมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่เปลี่ยนยางให้ผมนะครับ ก่อนกลับบ้าน
เดี๋ยวมีสติกเกอร์แปะ
ไปพี่ว่า ได้
คือท่านที่ขับรถมาจากกรุงเทพหรืออะไรเงี้ยเราจะมีสติกเกอร์
อ่ะเอามาเลยพี่เอามาเลยเอามาเลย
นะครับ
อ๋อ
สองข้างเลย
สติกเกอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวแปะกันเลย
เดี๋ยวไป
แปะ NMAX ด้วยนะ
ใช่ครับ
NMAX มีเยอะแล้ว
จะมีที่แปะไหม
เดี๋ยวแปะเวฟก่อนก็ได้ครับอ้าว ทำไมต้อง696อะฮะ ทำไม
วัดจากที่นู่นมาที่นี่อยู่ประมาณ696กิโลเมตร
อ๋อคือเอาตามกิโลเนาะ
ใช่ครับ ทำอย่างนี้ดีกว่า
ได้ได้
มืออาจจะเลอะๆหน่อย
ได้ได้ครับตามสบายไม่เป็นไร โอเคอ๋อคือไอเราก็งงไงไอ้696นี่คืออะไรคืออ๋อระยะทางนะคือ
ใช่ครับ
ระยะทางจากกรุงเทพมาถึงที่ เชียงใหม่
โดยประมาณครับบางท่านอาจจะมาไกลกว่าหรือใกล้กว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็คือแต่อันเนี้ย เรามาเนี่ย กี่กิโลแล้ววะเรามาประมาณ น่าจะเกินพันแล้วแหละเพราะว่าผมขึ้นดอยมานะ
น่าจะเกิน ใช่ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มาร์คมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเลย NMAX ครับ
เหลือมาอยู่คันหนึ่งนะครับตอนนี้เวฟเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันได้ครับก็เดี๋ยวเราไปลองยางกันด้วยนะครับ กว่าจะถึงบ้านก็น่าจะอีกหลายกิโล ไปเดี๋ยวพี่มาร์คติด NMAX ให้ด้วยเดี๋ยวผม
ตรงไหนมีพื้นที่บ้าง
ตรงนี้ก็ได้พี่
ได้นะดูนี้มันยึดไอ้นี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่นี่ได้พี่ช่วงนี้แหละครับ อ่า
ไม่รู้
ต้อง
ตรงนี้นะ
ได้
ยกไป
โอเคได้ครับ สวยมาก696ครับเอาท่าดิอันนี้ผมขอแปะสติกเกอร์ไว้นะเนี่ย
ได้ครับยินดีครับ
ครับ ครั้งหนึ่ง โอเค ป่ะ เดี๋ยวให้พี่มาร์คถอยรถมาให้ดีกว่า เดี๋ยวถ่ายรูปที่หน้าร้านหน่อยครับ มาได้เอารถ ก็ตอนนี้เรียบร้อยครับ เราเปลี่ยนยางที่ TIMSUNสาขาเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับอีก600เท่าไหร่696 กิโลเมตรก็จะถึงบ้านเราแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากมากนะครับเดี๋ยวไปแล้ว
ครับ
โอกาสหน้าถ้ามาเชียงใหม่
ผ่านมาเชียงใหม่แวะมาเยี่ยมเยี่ยมได้นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมแวะมานะ ไปแล้วครับ
ขับรถดีๆครับ
ครับผม ไปแล้วเปลี่ยนยางเรียบร้อยครับ โอ้ ไปแล้วไปแล้วครับ ไปเอาเดินทางกลับบ้านครับผม